เรื่องฤาษีแผลงฤทธิ์ ณ ป่าลึกเชิงเขา มีฤาษีผู้เคร่งครัดบำเพ็ญตบะ จนมีฤทธิ์เลื่องลือไปทั่ว แต่เมื่อชายหนุ่มผู้โลภมากทะเยอทะยานอยากได้พลังนั้น เรื่องราวเวรกรรมจึงเริ่มต้นขึ้น ในป่าลึกเชิงเขาสูง มีฤาษีผู้หนึ่งบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัด เขามีชื่อเสียงในหมู่บ้านรอบๆ ว่าเป็นผู้มีวิชาแก่กล้า ชาวบ้านมักแอบนำของมาถวาย เช่น ผลไม้ ข้าวสาร และน้ำสะอาด ฤาษีผู้นั้นมิได้สนใจลาภยศ แต่มีใจมุ่งมั่นต่อธรรม แต่ยิ่งเขาบำเพ็ญเพียรมากเท่าไหร่ อำนาจลึกลับยิ่งเกิดขึ้นในกาย เพียงยกไม้เท้า กิ่งไม้ก็พลันแตกออกเป็นดอกไม้ไฟ เพียงเหยียบพื้นดิน แผ่นดินก็สะเทือนเล็กน้อยดังฟ้าร้อง สัตว์ป่าต่างเกรงกลัวและไม่กล้าเข้ามาใกล้ที่พัก มีแต่ชาวบ้านเท่านั้นที่กล้าแอบส่องดูความแปลกประหลาด เสียงร่ำลือถึงฤทธิ์ของท่านดังไปทั่วทั้งตำบล เด็กๆมักถามผู้ใหญ่ด้วยความสงสัยว่า ฤาษีมีจริงหรือ บางคนก็เชื่อว่า เขาเป็นผู้ใกล้บรรลุธรรม บางคนกลับหวาดกลัวว่าฤาษีจะใช้ฤทธิ์ทำร้าย แต่แท้จริงแล้วฤาษีเพียงต้องการความสงบเงียบ ไม่รู้เลยว่า วันหนึ่งความสงบนี้จะถูกทดสอบ ชายหนุ่มในหมู่บ้านผู้ทะเยอทะยาน ได้ยินข่าวฤทธิ์ของฤาษี เขาเกิดความอยากรู้อยากเห็นด้วยตาตนเอง ถ้าเราได้เรียนวิชานั้น จะได้ครองหมู่บ้านทั้งหมด เขาคิด เขาจึงพกมีดสั้นและอาหารเดินขึ้นเขามาหาฤาษี เมื่อมาถึง เขาค้อมหัวแซงทำเป็นผู้ศรัทธา ข้าอยากเรียนวิชากับท่านฤาษี ขอสอนข้าด้วยเถิด ฤาษีมองชายหนุ่มด้วยดวงตานิ่ง ไม่เอื้อนเอ่ย เขาเพียงยกไม้เท้าแตะพื้น ดอกไม้บานขึ้นรอบๆชายหนุ่มตาโตด้วยความตะลึง แต่ยิ่งอยากครอบครอง ฤาษีจึงกล่าวเบาๆว่า ผู้ใดมีใจโลภ ย่อมไม่คู่ควร แต่ชายหนุ่มยังไม่ละความคิด จึงแอบซ่อนใจชั่วไว้ เขาเริ่มวางแผนจะเอาเคล็ดลับฤทธิมาเป็นของตน แม้ต้องลักขโมยหรือหลอกลวงก็ไม่สน ความทะเยอทะยานนั้นจึงกลายเป็นเงาที่ปกคลุมจิตใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเคราะห์กรรมใหญ่หลวง หลายวันต่อมา ชายหนุ่มยังคงวนเวียนใกล้ที่พักฤาษี เขาเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของท่าน เห็นฤาษีนั่งสมาธิกลางลมพายุโดยไม่ไหวติง เห็นเขาเอื้อมมือเรียกนกกามาบนบ่าได้เพียงกระพริบตา เห็นต้นไม้ใหญ่โน้มกิ่งลงมาเหมือนคำนับ สิ่งเหล่านี้ยิ่งเพิ่มไฟปรารถนาในใจชายหนุ่ม คืนหนึ่ง เขาจึงแอบเข้ามาใกล้กระท่อม หวังจะค้นหาเครื่องรางหรือคัมภีร์ลับของฤาษี แต่สิ่งที่พบมีเพียงกองใบไม้และหินเรียงเป็นวงกลม กลางวงนั้นมีเพียงไม้เท้าธรรมดา เมื่อมือชายหนุ่มแตะไม้เท้า พลันเกิดเสียงก้องกังวาน ดวงตะวันกลางคืนสว่างขึ้นวูบหนึ่ง ดุจฟ้าแลบ ชายหนุ่มสะดุ้งสุดตัว รีบชักมือกลับ ฤาษีเปิดตาช้าๆ แล้วหันมามองตรงๆ ดวงตานั้นทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนร่างถูกตรึง เขาเริ่มตระหนักว่าการลักขโมยครั้งนี้ไม่ง่ายดังคิด ฤาษีถามด้วยเสียงสงบว่า เจ้ามาที่นี่เพื่อสิ่งใด ชายหนุ่มอึกอัก ไม่กล้าพูดความจริง ฤาษีเพียงยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า ความโลภมิอาจซ่อนเร้น เขาใช้ไม้เท้ากรีดอากาศเบาๆ พลันภาพความคิดในใจชายหนุ่มปรากฏขึ้นกลางลาน เป็นภาพเขาโค่นชาวบ้าน ยึดบ้านเรือนและหัวเราะเยาะ ชายหนุ่มหน้าซีด รีบคุกเข่าขอขมา ฤาษีไม่โกรธ แต่เตือนว่า ฤทธิไม่ใช่ของเล่น ผู้ครอบครองต้องมีใจบริสุทธิ์ หากไม่จะเป็นภัยแก่ตนเอง ชายหนุ่มรับคำ แต่ในใจยังคงร้อนเร่า เขาคิดว่าต้องหาหนทางแย่งวิชามาให้ได้ แม้ฤาษีเตือนอย่างไร ความทะเยอทะยานยังไม่มอด เพราะหัวใจที่ถูกไฟโลภเผา ยากจะดับด้วยคำสอนเพียงไม่กี่คำ และเคราะห์กรรมจึงเริ่มคืบเข้ามาใกล้ทุกขณะ
รุ่งเช้าฤาษีเดินออกมานั่งริมธารน้ำใส ชาวบ้านบางคนพากันมาถวายผลไม้ พวกเขาเล่าถึงภัยแล้งและความเดือดร้อนในนาฤาษีจึงชี้ไม้เท้าขึ้นสู่ฟ้า เมฆดำก็รวมตัวเหนือหมู่บ้าน ไม่นานฝนโปรยลงมาอย่างอ่อนโยนชุ่มฉ่ำ ชาวบ้านต่างสาธุการด้วยความยินดี แต่สายตาของชายหนุ่มกลับเต็มไปด้วยความอิจฉา เขาคิดในใจว่า หากเราได้พลังนี้จะให้ใครๆนับถือ ในคืนนั้นเขาจึงวางแผนใหม่ คือจะขโมยไม้เท้าไปให้ได้ แม้ต้องเสี่ยงชีวิต เขาแอบเฝ้ารอจนฤาษีเข้าสมาธิ หัวใจเต้นแรงดังจะทะลุอกด้วยความโลภและความหวาดกลัว แต่เมื่อเป้าหมายคือฤทธิ์และอำนาจ เขาจึงไม่ลังเล ยื่นมือไปสู่ไม้เท้าอีกครั้ง ทันทีที่มือสัมผัสไม้เท้า ร่างชายหนุ่มก็ร้อนวาบ ไฟลุกขึ้นจากฝ่ามือ ราวกับกำลังเผาไหม้จากภายใน เขาร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่ยอมปล่อย ฤาษีลืมตาขึ้น ชำเลืองมองโดยไม่ขยับตัว เจ้ายังไม่เข้าใจหรือ เสียงดังกังวานก้องป่า ไม้เท้าส่องแสงจ้าเหมือนสายฟ้า ชายหนุ่มถูกแรงผลักกระเด็นออกไปไกล ร่างนอนแน่นนิ่งริมธารโลหิตเอ่อ แต่แทนที่จะตายทันที เขากลับยังหายใจอยู่ เพียงแค่สลบไปด้วยความทุกข์ทรมานฤาษีถอนหายใจยาว เขารู้ว่าไฟโลภยังไม่ดับ แล้ววันหนึ่ง ชายหนุ่มผู้นี้จะกลับมาอีกครั้งแน่นอน เมื่อฟื้นขึ้นมา ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในกาย เขาได้ยินเสียงกระซิบจากภายในหูว่า เจ้าได้ลิ้มฤทธิ์แล้ว เพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น เขามองไปที่ฝ่ามือ พบว่ามีรอยสัญลักษณ์แปลกๆเหมือนลายฟ้าผ่าเลื้อยไปทั่วแขน เมื่อเขาลองยกมือขึ้น ต้นหญ้ารอบๆก็ลู่เอนไปตามแรงลม เขายิ้มอย่างบ้าคลั่ง ฤทธิ์อยู่กับเราแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ พลังนั้นมิใช่พร หากแต่เป็นเศษเสี้ยวที่ไม้เท้าถ่ายโทนอย่างบิดเบือน ฤาษีรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ได้ห้าม เขาเพียงหลับตา นั่งสงบ ปล่อยให้เวรนำทาง เพราะแม้แต่ฤาษีผู้มีฤทธิ์ก็ไม่อาจลบล้างกรรมของใคร ไม่นาน ชายหนุ่มกลับไปหมู่บ้าน เขาเริ่มแสดงฤทธิ์เล็กน้อย เช่นเรียกลม หรือทำไฟวูบวาบ ชาวบ้านบางคนตื่นเต้น บางคนหวาดกลัว เขาใช้ฤทธิ์ข่มขู่ เอาของของคนอื่นมาเป็นของตน ข้าเป็นศิษย์ของฤาษี ท่านประสิทธิ์พลังให้ข้าแล้ว เขาอวด บางคนหลงเชื่อและยอมศิโรราบ แต่บางคนไม่พอใจที่ถูกข่มเหง ความเกลียดชังและความหวาดกลัวเริ่มแผ่กระจาย เหมือนเชื้อไฟที่รอวันปะทุ ฤาษีรับรู้สิ่งนี้ด้วยใจสงบ แต่รู้ว่าในไม่ช้า ภัยใหญ่จะเกิดแก่หมู่บ้าน เพราะคนที่ถือฤทธิ์โดยไร้ศีล ย่อมนำพาหายนะมาให้ ฤทธิ์ที่ชายหนุ่มใช้ยิ่งนานยิ่งผิดเพี้ยน บางครั้งเขาเพียงคิดร้ายใส่คนอื่น ฟ้าก็ผ่าลงใกล้ๆ บางครั้งเขาโมโห น้ำในบ่อก็พลุ่งพล่านจนปลาในนั้นตาย แต่แทนที่จะหวาดกลัว เขากลับยิ่งหลงใหล ยิ่งใช้มาก ฤทธิ์ยิ่งแรงขึ้น เขาหัวเราะบ้าคลั่ง แต่ร่างกายกลับซูบผอม ผิวคล้ำเหมือนถูกไฟเผา ชาวบ้านเริ่มเรียกเขาลับหลังว่า ผู้ถูกสาป
ทว่าเขากลับคิดว่าเป็นเพราะตนเองมีอำนาจ ยิ่งถูกเกลียด ยิ่งรู้สึกเหนือกว่า ฤาษีเฝ้ามองด้วยความสงสาร แต่ไม่อาจห้ามได้ เพราะวิถีกรรมได้เริ่มหมุนไปแล้ว วันหนึ่ง ชายหนุ่มบังอาจขึ้นเขาไปอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่แสร้งทำศรัทธาอีกแล้วฤาษีส่งไม้เท้ามาให้ข้าเถิด เขาตะโกนก้อง ฤาษีลืมตาขึ้น ชำเลืองมองด้วยความสงบ ไม้เท้านี้ไม่ใช่ของใคร มันเป็นเพียงเครื่องหมายแห่งธรรม แต่ชายหนุ่มไม่ฟัง เขาพุ่งเข้าหาด้วยฤทธิ์ที่สะสม เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วเขา ลมหมุนแรงจนต้นไม้โอนเอ็นไปมา แต่ฤาษียกมือขึ้นเพียงครั้งเดียว ทุกสิ่งก็สงบลง ราวกับเวลาหยุดหมุนอยู่ชั่วขณะ ชายหนุ่มล้มลงกับพื้น ร่างสั่นสะท้าน ฤาษีเพียงถอนหายใจ และหันหลังกลับเข้ากระท่อม ความพ่ายแพ้ยิ่งเพิ่มไฟโกรธเกรี้ยวในใจชายหนุ่ม เขากลับไปหมู่บ้าน เริ่มอาละวาดอย่างหนัก เผายุ้งข้าวของคนที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ทำให้ฝนตกหนักจนน้ำท่วมไร่นา เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังไปทั่ว ผู้คนต่างกล่าวว่า นี่คือคำสาปแห่งฤาษี แต่ฤาษีไม่ได้เป็นผู้ทำ หากเป็นชายหนุ่มเอง ชาวบ้านบางกลุ่มจึงตัดสินใจขึ้นเขา เพื่อวิงวอนขอให้ฤาษีช่วยหยุดความวิบัติ ฤาษีมองพวกเขาแล้วเพียงพยักหน้า สิ่งนี้ไม่ใช่ภัยจากเรา แต่เป็นไฟโลภ เมื่อไฟเผาแรงที่สุด มันก็จะดับไปเอง คำตอบนั้นทำให้ชาวบ้านทั้งศรัทธาและหวั่นใจ คืนหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม พายุรุนแรงกว่าครั้งไหนๆ ชายหนุ่มยืนกลางลานหมู่บ้าน ตะโกนท้าทายฟ้า ข้าจะเป็นผู้ครองทุกสิ่ง แม้แต่ท้องฟ้าก็ต้องเชื่อฟังข้า เขายกมือขึ้น ฟ้าแลบผ่าลงตรงที่ยืน แต่แทนที่จะทำร้ายผู้อื่น กลับย้อนเข้าใส่ร่างเขา เสียงดังสนั่น ร่างชายหนุ่มล้มลงสิ้นสติ แสงฟ้าแลบฉายให้เห็นลายฟ้าผ่าบนร่างเขา ทุกคนต่างหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ พายุสงบลงทันทีที่เขาล้มลง เงียบงันทั่วหมู่บ้าน เหมือนวิญญาณถูกดูดหายไป ฤาษีลืมตาขึ้นจากสมาธิ รู้ว่าวาระสำคัญมาถึงแล้ว และเส้นทางของชายหนุ่มกำลังถึงจุดสุดท้าย รุ่งเช้า ชายหนุ่มฟื้นขึ้นมา แต่ไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเขากลายเป็นสีแดงฉาน เสียงพูดแหบพร่าเหมือนเสียงลมพัด เขาไม่ใช่เพียงมนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป ฤทธิ์ที่บิดเบือนครอบงำจิตวิญญาณ เขาเดินไปที่ลำธาร น้ำใสกลับกลายเป็นสีดำ สัตว์ป่าหนีหายจากเขาอย่างแตกตื่น ชาวบ้านเห็นก็หวาดผวา เรียกเขาว่าอสูรฤทธิ์ ฤาษีจึงตัดสินใจออกจากกระท่อม เดินลงมาที่หมู่บ้านด้วยไม้เท้าในมือ เขาประกาศว่า ถึงเวลาที่เวรจะสิ้นสุด เสียงนั้นดังกังวานไปทั่วทั้งตำบล ทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง รอคอยการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย กลางลานกว้าง ฤาษีและชายหนุ่มเผชิญหน้ากัน สายตาแดงฉานของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เจ้าขัดขวางข้ามานาน ถึงเวลาที่ข้าจะล้างเจ้า เขาพุ่งเข้าใส่ด้วยพลังคล้ายฟ้าผ่า ฤาษีเพียงยกไม้เท้า แตะพื้นเบาๆ พื้นดินแยะออกเป็นร่องลึก กั้นทั้งสองฝั่ง เสียงดังก้องเหมือนฟ้าร้องกลางวันแสกๆ ชาวบ้านต่างวิ่งหนีด้วยความตกใจ แต่ฤาษีไม่หวั่น เขากล่าวว่า ฤทธิ์มิได้เกิดเพื่อทำลาย หากแต่เพื่อปกป้อง เจ้ามีไฟแต่ไม่มีธรรม ไฟนั้นจะเผาเจ้าก่อนเผาใคร คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มโกรธจนสติขาด ชายหนุ่มรวมพลังทั้งหมด เปล่งเสียงคำรามก้อง พลังฟ้าผ่ารวมตัวกลายเป็นลูกไฟมหึมา เขาเหวี่ยงใส่ฤาษีอย่างสุดกำลัง แต่ฤาษีเพียงยกไม้เท้าขึ้นชี้ฟ้า แสงสว่างจ้าลงมาปกคลุมทั้งหมู่บ้าน ลูกไฟแตกสลายกลายเป็นสายฝนโปรยปราย ดับไฟแห่งความโลภและความเกลียดชังลง ชายหนุ่มทรุดลงกับพื้น ร่างค่อยๆสลายเป็นเถ้า เหลือเพียงเสียงลมคร่ำครวญเบาๆ ฤาษีปิดตา สวดมนต์อุทิศส่วนกุศล แล้วเดินกลับขึ้นเขาอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงตำนานฤาษีแผลงฤทธิ์ ให้คนรุ่นหลังเล่าขาน